Reader's Review เล่มนี้มีอะไร
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Reader's Review เล่มนี้มีอะไร วันนี้หนังสือของเรามีแมวดำค่ะ แอดมินให้คำนิยามว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เขียนโดยทาสแมว เพื่อทาสแมวและคนที่ไม่ใช่ทาสแมว ที่อ่านแล้วอาจทำให้อยากรับแมวมาเลี้ยงสักตัว หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าจริงๆแล้วแมวจรต่างหากเก็บผมมาเลี้ยง เขียนโดยคุณอุเมดะซาโตชิค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนไปหลังจากรับน้องแมวดำไดคิจิมาเลี้ยง และก็ได้รับความนิยมจากผู้อ่านมากจนถูกนำไปสร้างเป็นละคร นิยาย แล้วก็เป็นมังงะด้วยค่ะ ในหน้าบทนำเราจะได้รู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณอุเมดะเคยไม่ชอบแมวเท่าไหร่ เพราะว่าความแมวในสายตาของเขาในตอนนั้นก็คือเป็นสัตว์ที่ทำอะไรตามใจตัวเอง บวกกับที่อยู่กับหมามาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ชอบความหมาตรงที่เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์จงรักภักดี เอาง่ายๆก็คือหมาจะยอมเราทุกอย่างในขณะที่แมวจะทำแค่สิ่งที่ตัวเองอยากทำในตอนที่อยากทำ จนกระทั่งได้มาลองเลี้ยงแมวด้วยตัวเองค่ะ เขาก็รู้สึกได้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย แล้ววันนี้แอดมินก็คัดเรื่องเล่ามาในส่วนที่แอดมินชอบและคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังที่กำลังตัดสินใจว่าจะรับเลี้ยงสัตว์สักตัวมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เรื่องแรกเสน่ห์ที่เรียกว่าการทำไม่ได้ คือเรื่องมันมาจากการที่คุณอุเมดะคิดว่าแมวน่าจะฝึกให้ทำตามคำสั่งง่ายๆ อย่างเช่นนั่งลงกับขอมือได้เหมือนหมา ซึ่งจริงๆมันก็สามารถฝึกได้นะ คือแอดมินก็เลี้ยงแมวค่ะ แล้วก็สามารถฝึกแมวให้นั่งรอตอนขออาหารได้ ซึ่งคุณอุเมดะก็คิดว่าน้องไดคิจิเนี่ยก็น่าจะทำได้เหมือนกัน แต่แค่ไม่อยากทำเฉยๆ และน้องก็ไม่แคร์ด้วยว่าการที่มันทำไม่ได้เนี่ยจะทำให้ถูกรักน้อยลง หรือไม่ได้รางวัลหรือเปล่า เหตุการณ์นี้ทำให้คุณอุเมดะเรียนรู้ที่จะรู้สึกว่าบางทีการทำไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นไรเลย และเมื่อเราอะลดความคาดหวังว่าต้องทำให้ได้ทุกอย่างลง ก็ทำให้มีความสุขได้ง่ายขึ้น เปรียบเทียบกับคนเราที่ยึดถือว่าการเป็นคนเก่งมันดูดี มันดูเท่ มันดูทำอะไรก็สำเร็จ แต่พอไม่สำเร็จก็จะถูกตำหนิอย่างรุนแรงจากคนที่คาดหวัง ส่วนคนที่ไม่เก่งอ่ะ ถึงจะไม่ถูกคาดหวังเพราะว่าดูแย่อยู่แล้ว แต่พอทำอะไรสำเร็จขึ้นมาสักอย่างอ่ะ ก็จะถูกชื่นชมแบบใหญ่โตมาก เหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ก็จะกดดันตัวเองให้ต้องดูเป็นคนเก่งไปเรื่อยๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนเก่งหรือไม่เก่งอ่ะ ก็จะเจอเรื่องกดดันอยู่ดี เพราะยึดติดกับคำว่าเก่งคือดี ไม่เก่งคือแย่ แต่ความจริงแล้วไม่มีใครเก่งไปทุกอย่างค่ะ และการยอมรับว่าตัวเองไม่เก่งและขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายเหมือนกัน เพราะคนเราถนัดไม่เหมือนกันค่ะ ถึงต้องมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกัน และอีกข้อก็คือเราเองก็ควรจะช่วยเหลือคนอื่นด้วย เพราะเป็นอย่างนี้เนี่ยทั้งฝ่ายขอให้ช่วย และฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือก็จะเปิดใจให้กันมากขึ้นค่ะ คือส่วนตัวแอดมินว่าเรื่องนี้เนี่ยใช้ได้ในทุกความสัมพันธ์เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว ต่อมาการรักษาสุขภาพให้ดีเป็นวิธีประหยัดเงินที่ดีที่สุด น้องไดคิจิเคยเกิดภาวะไตวายจนต้องผ่าตัดมาแล้วค่ะ คือโดยปกติแล้วแมวเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยกินน้ำ ทำให้ไม่ค่อยฉี่ และเมื่อไม่ค่อยฉี่หรือป่วยจนฉี่ไม่ออกเนี่ย ก็จะทำให้ของเสียค้างอยู่ในร่างกาย ทำให้ป่วยหนักได้ค่ะ คือในกรณีของน้อง คือน้องอ่ะกินตามปกติแต่ว่าไม่ฉี่เลย ซึ่งกว่าคุณอุเมดะจะเอะใจเนี่ยก็ผ่านไปแล้วพักนึงเหมือนกัน ก็เลยรีบพาน้องไปหาหมอ ที่แรกก็คือเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กค่ะ เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้ ได้แค่ตรวจเลือด ค่าเลือดที่ตรวจออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ดีเท่าไหร่ แต่เพราะว่าโรงพยาบาลแรกอ่ะอุปกรณ์ไม่พร้อมก็เลยต้องไปต่อที่โรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้น ไปที่ที่มีเครื่องมือพร้อมกว่า พอตรวจเบื้องต้นเสร็จแล้วเนี่ย หมอก็แจ้งมาว่ามีอยู่สองทางเลือก คือหนึ่งผ่าตัด แต่น้องก็อาจจะไม่รอดเพราะว่าอาการหนักร่างกายอาจจะทนการผ่าตัดไม่ไหว กับสองให้พาน้องกลับบ้าน แล้วก็รอให้น้องจากไปอย่างสงบ ตอนแรกเนี่ยคุณอุเมดะก็ตัดใจจะพาน้องกลับบ้านแล้ว แต่ว่าภรรยาของเขาเนี่ยยืนยันแบบหนักแน่นว่าให้ผ่าตัด เพราะว่าตอนนั้นไดคิจิยังเด็กอยู่ร่างกายมันน่าจะทนไหว และการผ่าตัดก็สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ น้องกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พร้อมกับค่ารักษาที่ตัวเลขก็น่าจะหลายหลักอยู่ เพราะถึงกับต้องใช้บัตรเครดิตผ่อนชำระค่ารักษาพยาบาลกันเลย คือถึงตอนนั้นจะช่วยน้องไว้ได้ แต่ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าถ้าป่วยอีกอ่ะจะหนักกว่านี้ไหม ดังนั้นการรักษาสุขภาพไม่ให้ป่วยเลยก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ คุณผู้ฟังที่เป็นพ่อแม่ของน้องๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเอง แล้วก็หมั่นสังเกตอาการของเด็กๆด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังคิดว่าจะรับสัตว์มาเลี้ยง ก็อย่าลืมคำนึงถึงค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะนอกจากค่าใช้จ่ายประจำอย่างค่าอาหาร ค่าขนมที่ต้องจ่ายทุกเดือนแล้วเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลเป็นเงินก้อนที่ใหญ่มากค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะ ก็คือเรื่องคนที่เชื่อใจได้มีแค่คนเดียวก็เพียงพอ คือปกติแล้วอะแมวเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณในการระวังภัยสูงอยู่แล้ว คือมักจะกลัวคนแปลกหน้า กลัวที่ที่ไม่คุ้น อาจจะยกเว้นบางตัวนะคะที่ friendly กับคน แต่รวมๆแล้วแมวทุกตัวมี safe zone ของตัวเองค่ะ อย่าง safe zone ของไดคิจิก็คือพ่อแม่แล้วก็ที่บ้านค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่และบุคคลที่น้องเนี่ยใช้เวลาด้วยมากที่สุด ถ้าเป็นพ่อแม่น้องอ่ะน้องจะเข้ามาเล่นด้วย แต่เวลามีแขกมาบ้านก็จะไม่ยอมออกมาเลย ต้องรอจนกว่าแขกกลับน้องถึงจะยอมออกมา เรื่องนี้เนี่ยทำให้คุณอุเมดะคิดได้ว่า เดี๋ยวนี้คนเราให้ความสำคัญกับการเข้าสังคม ให้ความสำคัญกับการพบปะคนหมู่มาก เหมือนเป็นเทรนด์ว่ายิ่งรู้จักหรือว่าได้เจอคนเยอะๆเนี่ย คือเป็นคนที่มีค่า ทั้งที่ในใจอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น แถมเราก็ใช่ว่า เอ่อ ไปเจอคนนั้นคนนี้แล้วจะรู้จักทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะพอกลับบ้านแล้วก็ลืมชื่อลืมหน้าคนที่เพิ่งเจอเมื่อกี้แล้ว แล้วก็พอถึงเวลาที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนเนี่ย ทั้งที่คิดว่าตัวเองอ่ะรู้จักคนเยอะ แต่กลับไม่รู้ค่ะว่าจะหันหน้าเข้าหาใครตอนที่มีปัญหา เออ ได้ยินแบบนี้แล้วว่ามันก็รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันเนาะ น้องไดคิจิสอนคุณอุเมดะว่าการใช้เวลากับคนไม่กี่คนที่เราเชื่อใจเขา และเขาก็เชื่อใจเราเหมือนกัน มันดีกว่าสำหรับเขาค่ะ จำนวนอาจจะน้อย แต่รู้สึกอบอุ่นกว่าการอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่รู้จักเยอะๆ หรือง่ายๆก็คือคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณค่ะ และยังมีอีกหลายเรื่องในเล่มเลยค่ะ ที่ทั้งสนุก น่ารัก และก็ชวนซึ้งใจ แอดมินเอามาเล่าได้ไม่หมดหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสปอยหนังสือแทน เลยคัดมาแต่เรื่องที่ชอบ สุดท้ายนี้ผู้เขียนรวมถึงแอดมินเองก็หวังว่านอกจากความน่ารักความบันเทิงแล้ว ถ้าหากหนังสือเล่มนี้จะช่วยทำให้สัตว์จรสักตัวบนโลกเนี่ยมีโอกาสถูกรับไปเลี้ยงเพิ่มขึ้น ก็จะถือว่าหนังสือเล่มนี้ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการ Reader's Review ได้ในช่องทางอื่นๆอีกด้วย ถ้าชอบคลิปรีวิวสั้นๆ Instagram กับ TikTok ค่ะ ถ้าหากชอบอ่านบทความ เรามี Facebook Page นะคะ ในชื่อเดียวกันเลย Reader's Review เล่มนี้มีอะไร ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็จะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดมินมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ